เฮ้ยโยก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมอีกแล้วนะผม Fuwaki เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอ่อมา คล้ายๆทำการสรุปเกมที่กำลังจะอัปเดตขึ้นมาก็คือเกม King Legacy นั่นเองนะผมเป็นเกมที่ผมรอมานานมาก แล้วก็จะมาดูกันว่ามันมีมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผม ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยก็ฝากไปกดด้วยนะ ไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผม โอเค ใครที่กดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม let's go เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะว่าตัวอย่างมันเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายระหว่างตัวอย่างที่คลิปมันกำลังเลื่อนไปด้วยเลย โอเคไหมโอเค งั้นไปเริ่มไปเลย let's go เบาเสียงหน่อยเสียงมันดังไป อ๋อเป็นบอสใหม่เหรอ โอ้ เชโด อ๋อเปลี่ยนตรงไอ้นี้ด้วย เปลี่ยนตรงเกาะกลางด้วยดิ เกาะใหม่ ยาลูก็เท่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ผลแสงเป็นปืน sniper เห็นไหม มันเป็นปืนด้วยโคตรเท่ อันนี้ผลอะไรอ่ะ ผลมืดเหรอ ผลผลมืด awake ไอ้เหี้ย นี่ไง เป็นเกาะ เป็นเกาะใต้ทะเลใหม่เหรอ หรือว่าอะไร น่าจะประมาณนั้นนะ อืม เป็นบอสใหม่เหรอ อ๋อ บอสใหม่ไม่ใช่บอสตัวนี้แปลงร่างเป็นมังแปลงร่างเป็น บอสตัวนี้แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้ด้วยเหรอ พี วี พี เหมือนจะเขาเรียกว่าอะไร คัด คัดรูปแบบ พี วี พี ให้มันแบบ พี วี พี กันง่ายขึ้นหรือเปล่า หรือว่ายากกว่าเดิม แต่ พี วี พี ดูทรงว่าน่าจะมันกว่าเดิมอะ หรือว่าเอาผลมืดมา พี วี พี วะ เอออาจจะใช่เป็นผลผลเอาเวกที่เอามา พี วี พี กันนะ เย้ดูดเหมือนพอพูดเลย ไม่เป็นไรเกมเขาเป็นพี่น้องกันไง เออ New Raid Boss มีของ drop ใหม่ด้วย สามชิ้นเลยเออ โอ้ Epic Monster Hydra ตัวใหม่เหรอ ไฟ น้ำ raid monster ใหม่ โอ้ Hydra สามหัว ผลแสงเหมือนมันเหมือนมันโดน awake เลยหรือว่ามัน awake มาแล้ววะ ผมไม่เคย awake ผลแสงอะดิ เนี่ยดูดิ เหมือนเหมือน awake ก็เลี้ยวได้ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเท่ นี่ไง อุ้ยเอฟเฟกต์แม่งโคตรดีอ่ะ เฮียบอสไฮดราเว้ยสามหัว ตัดอย่าบอกว่าตัดหัว รูปแบบรูปแบบขึ้นฮิตการโจมตีก็เปลี่ยนไปว่ะ โห ตรงว่าบอสน่าจะตีแรงจัดน่าจะแรงกว่ามังกรเลยอะ นี่ไง นี่ไงยิงไปดิ โอ้อาคิราชันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นปะไอ้ที่มันคือเลือดบอสลดแล้วหัวมังกรจะลดตามไปด้วยเหรอ เยสนี่คืออะไร Element วี ทู ดาบดาบของโบรกเหรอ โบรกใหม่อ่ะใช่ปะใช่ดาบของโบรกปะบรูคบรูคไม่ใช่โบรกบรูคอ่ะ เนี่ย แปดดาบที่จะมาใหม่เนี่ย ใช่เลยผมว่าชัวร์เป็น วี สอง แล้วทุกคน หรือว่าเป็นฮาคิวะฮาคิมีสีใช่ ดูไหม แปดดาบที่จะมาใหม่ เค ไอ้ที่ดาบดาบน้ำแข็งอะ ชัวร์เลยเนี่ย เนี่ย ขาไฟ วี สอง โมเดลใหม่เหรอหรือว่าเป็น นี่ไงเป็นโมเดลใหม่จริงด้วย โคตรเท่เชี่ย เท่เกิน King Legacy โอ้
Would more effective
ไม่ไม่โฆษณาตัดออก เอาแล้วทุกคนเอาแบบสรุปสรุปแบบเร็วๆไหมก็คือจะมีผลที่ awake ใหม่นะก็คือผลมืดนะทุกคนแล้วก็จะมี ฮาคิสังเกตที่ไม่ใช่ฮาคิสังเกตเป็นฮาคิเกาะที่มีสีเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็มีมีเป็นส่วนของบอสใหม่เข้ามานะที่บอสแบบใช้ผลน่ะเออ เพราะว่าแบบเก่ามันมันไม่มีบอสตัวไหนที่ใช้ผลไม่มีบอสตัวไหนที่ใช้ผลนอกจากไคโดแล้วก็แบบพวกบิ๊กมัมอะไรพวกนี้อ่ะเนาะเออแล้วก็เพิ่มมาเป็นเกาะใหม่ด้วยนะแล้วก็ เป็น เป็น raid ใหม่ก็คือ raid ไฮด้านั่นเองนะครับ เหมือนจะเป็นเกาะ เกาะเหมือนเจ้าทะเลนั่นแหละ ที่เห็นบอกตามตัวอย่างไปเห็นไหมเดี๋ยวให้ได้ดู นี่นี่ มีแบบน้ำนะแล้วก็มีอย่างเงี้ยเงี้ย มันเป็นเกาะของไฮด้านะที่มันจะเกิดแล้วให้เราไปล่ากันนะทุกคน เออนั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วก็มีดาบใหม่มาตั้งแปดดาบนี่ดาบใหม่ ดาบใหม่มาแปดดาบเลยแล้วก็มี rework skill เนี้ยผมอยากเห็นมากเลยเฮ้ยมันเป็นแส้เหรอแส้แส้เหรอ เป็นแส้ ดูโคตรเท่ เชี่ย คือดีอ่ะทุกคน แม่งอัปเดตที่กำลังจะมาใหม่ทุกคนก็ต้องเตรียมใจรอเลยนะ เออทุกคนผมก็คงจะสรุปให้ได้เท่านี้แหละเพราะว่าข้อมูลก็ตามในนี้เลยนะตามที่ทุกคนเห็นเลยนะผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มมาจากไหนนะทุกคนก็คือมาเห็นว่ามันจะอัปเดตแล้วมีคลิปขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ ก็เลยมาไอ้นี่เลยนะรีบมา เรียกว่าอะไรรีบมาอ่านคลิปแล้วก็สรุปเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับผม เอาแล้วครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้มีแรง ทำคลิปต่อไปนะผมช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับผมนั่นแหละทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวเกมไหนอัปเดตมาใหม่ก็จะมารีวิวเหมือนแบบนี้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมอย่าทิ้งกันไปไหนล่ะวันนี้มี stream นะรอดูได้เลยโอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน see you bye later.